สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะพามาดูของรางวัลที่ได้จากแมตช์พาสแบบใช้ทองซื้อนะครับ ทั้ง 2 อย่างเลยทั้ง 2 แบบก็คือแบบ 500 ทองกับแบบ 1,000 ทองนะครับ ก็นะครับครั้งแรกถ้าคุณไม่เคยซื้อนะครับ ซื้อครั้งแรกเนี่ยมันจะลดให้ 50% นะครับก็คือจะลดให้เหลือจาก 500 เหลือ 250 แล้วก็จาก 1,000 เหลือ 500 ทองนั่นเอง ผมแนะนำนะครับครั้งแรกเนี่ยคุณควรจะซื้อไว้เลย เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันลดแล้วมันก็มันคุ้มมากนะครับ คุณจะเสียแค่ 750 ทอง และคุณจะได้คืนมา 500 ทองนะครับ ซื้อครั้งแรก ซึ่งมันคุ้มอยู่แล้วซื้อเลยนะครับ แนะนำแต่อันนี้มันจะเป็นรอบต่อๆมาก็คือหลังจากรอบแรกนะครับ รอบที่ 2 3 4 5 ขึ้นไปนะครับ ก็จะเป็น 1,000 ทองกับ 500 ทองนั่นเอง ส่วนของรางวัลนะครับ ผมจะซื้อให้ดูเลยว่ามันจะได้อะไรบ้างนะ ซื้อเรียบร้อย 3 ดาว 2 ใบนะ ตัวแรกดาว 4 ดาว 1 ใบครับ5 ดาว 1 ใบครับ รวมกันแล้วก็จะได้เป็น 4 ใบนั่นเอง โอเค แล้วก็โฟฟาน่า 4,000 EXP นะครับ 21 ใบ 200 ทองซื้อ 500 ได้ 200 นะครับ 1,028 ใบนะครับ 1,000 training แล้วก็ Contract Renewal 10 Day 3 ใบนะครับ แล้วก็ 10,000 EXP 3 ใบครับ ของรางวัลก็ไม่เท่าไหร่นะ ต่อมานะครับก็จะเป็น 1,000 ทอง อันนี้คือทีเด็ดเลยนะครับ 3 ดาว 4 ใบ 4 ดาว 2 ใบน่ะเริ่มเยอะละ 5 ดาว 2 ใบครับ แล้วก็ได้นักเตะเวียแมน อันนี้ไม่คุ้มนะ <laughs> นักเตะไม่คุ้มเลย 1,012 ใบนะครับผม 1,000 training นะ 10,027 ใบ อันนี้คุ้มมาก 10,000 training 300 ทองครับ แล้วก็ 4,020 ใบ Contract Renewal 4 ใบครับ และนี่คือของรางวัลทั้งหมดนั่นเองครับผม ไหนจะได้ตัวต่อสัญญาไหนจะได้การ์ด EXP อีกนะครับ มันก็คุ้มนะ คุ้มมากนะครับ แต่ว่านักเตะนี่ผมแอบเคืองนิดหน่อยนะเพราะว่าไม่ให้นักเตะที่เป็นสตาร์นะจ่ายด้วยทองมันควรจะได้ตัวดีกว่านี้นะ เดี๋ยวคงดูเดือนหน้านะครับ ว่ามันจะเอาตัวไหนมาให้ นี่คือการ์ด training program ของผมทั้งหมดเลยนะครับ หลังจากที่ซื้อแมตช์พาสเนี่ย ก็ได้ 10,000 EXP มา 30 ใบนะครับ ก็คือ 1,000 ทองเนี่ยได้ 27 ใบ แล้วก็ 500 ทองได้ 3 ใบนะครับ ก็คุ้มอยู่นะ มันก็ได้อย่างอื่นด้วยเยอะแยะมากมายนะครับ สรุปแล้วนะครับผมแนะนำให้ซื้อเลยนะ มันคุ้มอยู่ครับเนี่ยนี่คือ nominating contract ของผมนะครับ ผมก็ใช้บ้างนะเป็นบางส่วนนะ ว่าจะแลกแพ็กนี้สักหน่อยนะครับ เพราะว่ามันมีอีเวนต์ให้เตะ คลิปนี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับชมนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ